ที่ใช้ผมนี่เพราะว่าแบบแค่ประหยัดเงินเท่านั้นเหรอ
ว้า
ไม่มองความสามารถเลยเหรอ
เข้าใจไหม ก็ให้คนอื่นเขาชมเรื่องความสามารถไม่ใช่เรา
นะคะ
ถ้าหากว่าเราทะเลาะกันขอให้รู้ว่าเป็นเพราะเธอคนนี้เสียมนะฮะทุกคน
ว้ายน้องป๊อป
ป๊อปเมษาดูรอดู
ต้องรอดูนะคะรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand เอามาเป็นประกันตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เหลือเกินเต็งหามนะคะหนูคิดว่าเขาจัดฉากมาที่เขาให้เข้าคนสุดท้ายทีมเนี้ยยังเหมือนเดิมมะพี่โจทำชุดพี่ป้อมฟาดหน้า
รอลุ้นไม่รู้สิแต่ว่าเด็ดคุณปอเปียต้องกรี๊ด
คุณพ่อน้องพอ ดูนะคะว่าสื่อมวลชนนางงามเนี่ยเพจไหนที่แบบว่าน่าติดตามบ้างนะคะมาทางด้านขวามือของปอเปี๊ยะก่อนเพจนี้ก็คือไทยแฟชั่นนะคะ พิธีกรขยันมากนะคะหัวไมค์ก็ทำแบบอย่างดีเลยนะคะนี่ก็คือน้องพีทนะคะอุ้ยหล่อมากเลยอ่ะขอรูปคางหน่อยอุ่งๆนะคะหน้าแต่อ่างมากเลยนะคะนั่นก็คือน้องโจนะคะ นี่ส่วนทางด้านซ้ายของปอเปี๊ยะนะคะก็คือ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
แบมบี้จากเพจว่างจัดนะคะ
ฝากหน่อยนะคะเพิ่งเป็นเพจน้องใหม่เนอะแม่เนาะ
ใช
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่เพจบ้านจัดค่ะ
่ เป็นไงล่ะน้องใหม่กับวงการนางงามแซ่บไหม
แซ่บมาก มันมีอะไรที่แบบลงลึกไปแบบดีฟลงไปอีกอะค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องเราก็แบบว่าไม่สามารถพูดได้
ใช่แต่เมื่อก่อนเราอะคุยได้หมดเลยกับเพื่อน
นะฮะ
แต่ว่าวันนี้เรามาลองมาทำแล้ว
พอมันเป็นสื่อมวลชนปุ๊บ
พูดยาก
เราพูดดูสิ
อ่า
หัวลง
รถทัวร์ลงรับหนึ่ง
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะที่แอดมินไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้นะคะขอหัวไม้ดูหน่อยนะฮะ จ๊อกจ๊อกนะคะจ๊อกจ๊อกนางงามก็คือเป็นเพจที่บอกได้เลยว่าแซ่บนะคะแล้วก็เป็นเพจที่เก่งนางงามหลายๆเวทีก็แม่นแล้วก็ถูกเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมาดูโพลของจ๊อกจ๊อกนะคะว่าจะเก่งเวทีนี้ได้ถูกหรือเปล่านะคะแล้วก็นี่ก็คือพี่โดมนะคะช่างภาพที่ถ่ายรูปนางงามได้สวยมาก นะคะ มีแบบว่าถ่ายรูปนางงามจนนางงามหลายๆคนเนี่ยต้องมา follow IG เลยเป็นอาชีพที่ผู้ชายอิจฉาเยอะมาก
จริง
เพราะว่านางงามทัก DM มานะคะมาหาเพื่อมาเอารูป
ใช่แล้ว
ชอบถ่ายใครมากที่สุดแบบว่าเวลาเห็นนางงามคนนั้นเดินมาโอ้โหอยากถ่ายมากเลยถ่ายสนุกที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยพูดยากตอบยากนะ
เอายกตัวอย่างมายกตัวอย่างมาอาจจะไม่ใช่ที่สุดก็ได้เอาแค่ยกตัวอย่าง
เอาถ้าเวทีนี้ก็ปอยอ่ะเอาง่ายๆน้องปอยน้องปอย
คุณปอย นางสู้กล้องใช่ไหม
ใช่นะ
รู้มุมกล้องตัวเอง
ใช่ใช่ปอยก็คือน้องน้องมหาลัยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่เป็นน้องมหาลัยนะที่เอ็นอ่ะ <laughs> อืม
นะคะยังน่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิม
นะคะ ดนตรีขึ้นมาแล้วงานกำลังจะเริ่มแล้ว36เข้ารอบแล้วนะคะ ซินดี้ปณิธิก็รู้ผลกันสดๆนะตรงนี้เลยนะคะ
78 ครับ
ว้ายว้าย ว้ายรองแชมป์นะคะ ว้ายสวยคมมาก สวยมาก อยากได้กระโปรงน้องคนนี้มากเลยอ่ะ
หมายเลข 89 ครับ
ขอยืมกระโปรงได้ไหม เนี่ยหน้าเพจมาก
หัวใจจริงๆครับ
หอมมากลูก นะคะสำหรับรีดธรรมศาสตร์นะคะ ดูเหมือนลูกคนรวยมากเลยอ่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ
อื่นแต่ดิฉันก็ยังคงชอบหน้า ของเบอร์57อยู่ ใบหน้าสวยมาก สวย อ้ายลุคแบบว่าแซ่บเวอร์
นั่นแปลว่าเหลืออีกเพียง 5 ตำแหน่งเท่านั้น
เหลืออีก 5คนเท่านั้นนะคะ
และ
คนสุดท้ายแล้วนะคะคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วแม่
หมายเลข 79
ไปแล้ว
และนี่คือ 30 คนสุดท้ายนะครับแต่ฮะ
มาซี่นะคะคนสุดท้าย
มีแต่ครับเพราะฉะนั้นสาว
ตายแล้ว
สุดท้ายจริงๆนะฮะไม่มีจากนี้แล้วนะครับแสดงความยินดีนะครับ
เอาไง
กับหมายเลข 66 ครับ
ก
นะครับคุณสุนิปริญญานะครับและพี่ลูกเกดเมธานีด้วยนะฮะทั้ง 3 คนนะครับ
็ ได้ไปแล้วนะคะสำหรับน้องๆทั้ง 30 คนนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการถ่ายภาพหมู่ที่ระลึกกันอยู่นะฮะ
จะมาเทรนนิ่งกับ
ก็คือถ้าคนตกรอบไปไม่ต้องเสียใจนะคะ กลับไปปรับปรุงที่เราทำผิดพลาดไปอะค่ะแล้วกลับมาใหม่ในปีหน้านะคะ
น้องๆที่70คนที่เหลือนะคะ เป็นกำลังใจให้นะลูกสู้ต่อไป เราต้องสัมภาษณ์น้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะขอเลือกมาคนเดียวคนเดียวเท่านั้นที่จะสัม
สวัสดีค่ะ
ปัวมากอ่ะถือไมค์
เจน วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะเจนค่ะอัครจิตเจริญสุขค่ะ
คนนี้คือเป็นนางแบบที่ผ่านงานโฆษณามาเยอะแยะมากมาย
ตกรอบ <laughs> ก
ผ่านงานโซเชียลมาเยอะมากเลยลูก
็ ค่ะ ก็คง
ไปร่วมงานกับยูทูบเบอร์หลายๆคนมาด้วย
ค่ะ
เพจที่คนหล่อๆ
อ๋อดูมันดิเหรอ
ดูมันดี
อ๋อโอเคดูมันดินานแล้วล่าสุดก็จะเป็นงานของยังโอมเต้นเต้นค่ะอยู่ใน MV ของยังโอมแสนว่างเปล่า
ก็ถือว่าเป็นคนในวงการละ
ค่ะ part หนึ่ง ค่ะ
อวยหนึ่งต้องอวยหน่อยเพราะว่าอนาคตหนูก็ต้องอยู่ในวงการนะลูก
ขอบคุณ
แค่นี้มันคือเล็กๆจิ๊บจ้อยคิดว่าเราจะเสียใจกี่วัน
จริงๆอ่ะไม่เสียใจแต่ว่าออกมาเจอเพื่อนแล้วเพื่อนร้องไห้เพื่อนสงสารเรา
เพื่อนบิว
ก็กลายเป็นว่าอ้าวร้องไห้ก็เลยก็ต้องไปปลอบมันอีกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรแต่จริงๆอ่ะแล้วตั้งใจว่าปีนี้มันแบบว่าเปิดถึง29ซึ่งเราอายุ28แล้วเราก็เลยเห็นว่ามันก็คงเป็นโอกาสของเราแบบก็คือไม่ได้คิดว่าเวทีนี้จะเปิดถึง29
นะฮะ
เราก็เลยเลือกที่จะลง แต่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าเราจะตุ๊บเพราะเด็กสมัยเนี้ยก็สวยเยอะมาก
อืม
ใช่แล้วก็เอาหน่าถึงจะตกรอบก็ไม่เป็นไร never mind I'm okay ค่ะ
เออ เป็นถึงระดับรองมิสมิโมซา
อย่าพูดนะ
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้หรอตำแหน่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วสวยขนาดนั้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะถือซะว่านั้นก็คือเป็นความภูมิใจของเราอันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่ง
ใช่
part เดียวเล็กๆสั้นๆง่ายๆนะคะ
ไม่แน่อาจจะถ้าปีหน้าเปิดถึง29อาจจะมาใหม่
ถ้าปีหน้าเปิดถึง29ก็ต้องมานะ
ค่ะมาใหม่มาแก้มือใหม่
มาจนกว่าจะได้มงนะคะ
<laughs> จริงๆอ่ะจะบอกว่า รู้ว่า29แล้วใช่ไหมแต่ก็ยังไม่ได้เตรียมใจว่าจะลงเพราะว่าก็เหมือนคุยกับพี่เพื่อนเนี่ยแหละค่ะแต่ก็เพราะว่าเจนเพิ่งได้ทำงานเนาะทำงานคลินิก
อ่า
ค่ะก็เลยเหมือนว่าจัดแจงเวลาพอรู้ว่าแบบลง3เวลา3วันก่อนปิดรับสมัครเราก็ทำทุกอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะแบบจองชุด
อืม ทำหน้าเต็มที่
ไม่มีเวลาแล้วไหมอะบวมมา <laughs> ก็นั่นแหละค่ะเตรียมตัวแบบทุกอย่างต้องพร้อมใน3วัน
จองชุดด้วยเหรอ
ทุกอย่างเรียนเดินก่อนจะมาออดิชั่นก็เรียนเดินเรียนพูดฝึกทุกอย่างจากก็
ชุดอะไรอะวะลูกที่หนูต้องเตรียม
หนูไปเช่าชุดถ่ายสตูดิโอไงส่งใบสมัคร
อ๋อสำหรับ portrait ต่างๆลง่ทุนหมดไปพี่ถามหน่อยว่าถึงหมื่นไหม
ใช เกินค่ะ <laughs> เกินค่ะแค่ค่าชุดก็
เกินเหรอ
7,000 แล้ว
นี่เช่าหรือตัดเนี่ย
เช่าเช่าเช่า
ทำไมแพงจังเลย
<laughs>
ให้มาถึงหนำเลียบหน่อยหนำเลียบก็คือประกวดมิโมซาปีเดียวกับเราแล้วก็ได้ลอง
คือ คือเราจะจับมือกันแก้ตัวใหม่ในแบบว่าปี 2014 เพราะว่าเราตกรอบจากเวทีนี้ไปแล้วก็ซึ่งแบบก็เตรียมใจกันมาแล้วมึงจะตุ๊บเปล่าวะเราจะจับมือตุ๊บกันอีกเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ก็พอเพื่อนประกาศว่าได้เข้ารอบแล้วก็กรี๊ด
เพราะว่า เออ อ่า เออ อ่า
เพราะจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้แบบว่าคือเพื่อนกันอ่ะมันก็ต้องยินดีป่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชียร์แล้วก็คิดในใจแบบว่าอุ้ยถ้ากูไม่ตุ๊บนี่คือดีนะเพื่อนเพื่อนเข้าแล้วเราก็ได้เชียร์เพื่อนต่อ
อ่า อ่า
ในว่าไม่ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกหนำเลียบว่าอะไรบ้าง
สู้ๆนะคะ ก็ต้องลดน้ำหนักนิดนึงนะ <laughs> เป็นแม่ค้าขายยำไม่จะอ้วนไม่ได้นะคะ
ว้าย เออ
firm ได้ห้ามอ้วนตอนนี้
เออนะคะขอบคุณมากๆเลยนะมันคือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Keep going
ไม่ได้ตรงโจทย์ในปีนี้เฉยๆปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
อีกหนึ่งคนนะคะที่ดิฉันช็อกว่าทำไมถึงตกรอบแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิวค่ะ พิมพารานิมิตภาค อายุ 24 ปีค่ะ
พี่จะบอกว่าพี่ก็งงว่าทำไมหนูถึงไม่เข้ารอบเพราะว่าตอนที่หนูตอบคำถามกับกรรมการเนี่ยหนูเป็นคนที่แนะนำตัวเองแล้วก็ present ความเป็นตัวตนของหนูได้โดยที่หนูไม่จำเป็นต้องรอให้กรรมการขยี้ถามว่า
อ่า
ตัวตนหนูคืออะไรเพราะว่าหนูชื่นชอบในผ้าไทย
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆที่มาครั้งนี้อะค่ะ ก็เพราะว่าอย่างที่หนูบอกได้บอกกรรมการไปนะคะ ก็คือหนูสัญญากับผู้ประกอบการ แล้วก็ชุมชนในต่างจังหวัดไว้ ว่าอยากจะมาประกวดเพื่อที่จะได้นำผ้าไทยของเขามาสู่สายตาคนหมู่มาก แต่ว่าปีนี้ก็อาจจะยังหนูอาจจะยังไม่พร้อมในหลาย ๆ เรื่อง แต่ก็คิดว่าน่าจะกลับมาอีกค่ะ จะได้ทำให้ความฝันทั้งของหนู แล้วก็ของชุมชนคนเหล่านั้นได้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ
ที่ร้องไห้เพราะว่าเรารับปากไว้แล้วว่าเราจะเอาผ้าในชุมชน
ใช
มาเผยแพร่บนเวที
่ค่ะ
และเห็นหนูบอกกับพี่ซินดี้ว่าหนูจะใช้ผ้าไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่หนูอยากจะเผยแพร่มาตัดแล้วก็มาสวมใส่บนเวทีด้วย
ใช่ค่ะคือการมาประกวดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม
เราก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วเนาะ แต่มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีแพ้มีชนะ เราก็แค่ต้องรับรู้จุดที่เราพลาด แล้วก็เตรียมตัวนำไปปรับปรุงค่ะ <chuckles>
มาประกวดครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
มันต้องมีครั้งต่อๆไปลูกหลายๆคนเขาก็มาประกวดกันแบบว่า 2 ปี
<chuckles> ได้เลยค่ะ <chuckles>
3 ปีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเรียน
24 เองใช่ไหมอายุ
24 เองค่ะ
โอ้อีกยาวไกลเลยลูกหนู
<chuckles>
มาได้อีกตั้ง5 ครั้งเพราะเขาขยายอายุถึงอายุ 29 แล้วนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจิวด้วยมากๆเลยนะ
<chuckles> ค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
ค่ะ
<chuckles> อย่างน้อยก็มีชุดผ้าฝ้ายจากสกลนครนะคะ วันนี้ 1 ชุด
เผยแพร่หน่อยผ้าฝ้ายสกลนครดีอย่างไร
คือปกติแล้วอะค่ะ สกลนครเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะโด่งดังเรื่องผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยโจทย์ของกองในรอบนี้อะค่ะเป็นสีขาว จิวก็เลยบอกพี่ๆเขาว่า จิวขอสีขาวนะ แต่ว่าให้ทอเป็นลายที่ทางชุมชนทำได้เลย
อา อา
ค่ะก็เลยต้องซูมดู
นะคะ
detail หน่อยนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะเห็น เพราะมันจะเป็นลายทอเล็กๆเอง แต่มันก็เป็นสิ่งที่มาจากใจของจิว
นี่
แล้วก็มาจาก
ค่ะ
ใจของคนในชุมชนผู้ประกอบการทั้งหลายค่ะ
นะคะแล้วผ้าก็คือ นุ่มแล้วก็เนียนผิวสัมผัสคือหน้าใสมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยังไงถึงที่จะไม่เข้ารอบก็ฝากให้ติดตามเรื่องของผ้าไทยด้วยนะคะ ปัจจุบันอยากให้มันเป็นกระแสขึ้นมาจริงๆ เพราะมันคือวัฒนธรรมของเราด้วย
ได้เลยค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะลูก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เจอคู่รักที่แบบว่าน่าอิจฉามากเลยนะคะพี่อ่านแล้วก็คุณจ๋า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมมีลูกแล้วยังหน้าเด็กลงไปกว่าเดิมอีกอะ
เอาไม่เลย
โอ้ยก็
แก่ลงทุกวัน <chuckles>
ไม่อยากเป็นพ่อแม่ที่แก่อะฮะเพราะว่าลูกยังเด็กแล้วเรามีลูกเลทไง
ค่ะ
แต่คนนี้เขาสวย
เออ
ก็พยายาม
ขึ้นตลอดเลยนะ
ว้า
นิดนึงเหนื่อยนิด
ย
เกินอายุเกิน29แล้วเหรอคะ
นึง
33แล้วค่ะคุณจ๋า
จริงเหรอพี่นึกว่าแบบเพิ่งเป็นเจเพศนะเนี่ย
แม่ไม่เชื่อ
โดนฉีดยาแล้วนะคะ
<chuckles> สวยจริง
อยากรู้ว่าวีรกรรมน้องพอตอนนี้คือแสบถึงขั้นไหนแล้วคะ
ๆโอ้ย ก็ไม่วันนี้ไม่กล้าพามา เดี๋ยวเขาวิ่งไล่คนทั้งสตูดิโอ
ใช่ใช่ อ่ะถ้าถามว่าแสบสุดเหรอพี่เห็นว่าเขาชอบ
จะชอบคนอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จ
เห็นคนเยอะ
จริงๆคือเขาชอบผู้หญิงแต่งหน้า
เขาชอบคนสวย
ๆใช่แล้วเขาจะวิ่งไปเล่นกับทุกคน
ทาปากแล้วก็วิ่งเข้ามาก่อนเลย
ๆค่ะ
แล้วเขาก็จะไปจับตัวเขา
ค่ะ
จับตัวแต่เขาจะจับช้าๆนะเขาจะแบบค่อยๆแตะแล้วก็จะมอง
จะแบบเนี้ย แสบ
ค่ะ
เหมือนขออนุญาตนิดๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ไหมล่ะ
อา
ถ้าสมมติเราได้รับเขาได้รับความอนุญาตว่าก่อนเลยก่อนเลย
แล้วมีเนินอกไหมจบ
ว้ายตายแล้ว
เสร็จ จริงๆจริงๆก็เป็นแบบแต่เขาไม่ได้ทำแบบลามกอะไรนะแบบไม่แต่ว่าเขาแบบแต่เขาก็จะทำแล้วเขาแบบจะหันมามองหน้ายิ้มๆแล้วก็แบบ
ค่ะ
แล้วแกล้ง
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย
เออเออ
เป็นตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าเดินมา
เคยจับพี่บุ๋มไงปีแล้วอ่ะ
ถ้าผู้หญิงสวยเขาให้อุ้ม
ค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายเขาไม่ค่อยให้เล่นเนาะต้องใช้เว่ลา
ไม ชอบผู้หญิง
แล้วหน้าที่ในการจับแมลงสาบนี่ก็คือต้องเป็นของคุณจ๋าไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
ก็คงเป็นอย่างนั้นน่ะ
คงตลอดชีวิตนะครับ <laughs>
คนนี้เขากรี๊ด
<laughs>
พลาดไปแล้วเขากลัวนะเขากลัวแต่เขาไม่ได้กลัวขั้น phobia อย่างพี่แค่นั้นเอง
กลัวแต่ทิชชู่
อ๋อคือพี่อั๋นคือกลัวเลย
แต่พี่ แค่พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ควรจะอยู่ในบ้านแค่นั้นแหละ
พี่วิ่งเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องสำหรับเอาออกไปได้
นะคะถามเรื่องเวที Tiffany ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าคุณสมบัติของ Miss Tiffany ปีเนี้ย3ข้อสั้นๆเลยควรจะมีข้ออะไรบ้างคะ
อ่ะ อืมสวยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
สวยต้องมี
ใช่ แล้วก็เป็นคนที่คิดเพื่อสังคม
คิดเพื่อสังคม
แล้วก็ต้องเป็นคน sharp
Sharp
sharp ก็คือแบบขั้นไหวพริบดี sharp แล้วก็เนี่ยแหละเป็นแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
ไหวพริบเหรอคะ อืม นะคะแล้วก็จองตัว MC พิธีกรคนนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ถามว่าต้องจองไหมล่ะ
มันไม่ต้องจองอ่ะ มันไม่ต้องจองอ่ะ
<laughs> พี่ต้องอยู่ standby อยู่แล้วล่ะ
พอดีว่าโควิดนะเราก็ต้องประหยัดนิดนึง
แปลว่าพี่อั๋นจะไม่ได้รับ
เอา
อ๋อต
ค่าตัวแต่อย่างใด
ไม่ได้รับค่าตัว
กลงที่ใช้ผมนี่เพราะว่าแบบแค่ประหยัดเงินเท่านั้นเหรอ
ว้า
ไม่มองความสามารถเลยเหรอ
เข้าใจไหม ก็ให้คนอื่นเขาชมเรื่องความสามารถไม่ใช่เรา
<laughs>
นะคะ
ถ้าหากว่าเราทะเลาะกันขอให้รู้ว่าเป็นเพราะเธอคนนี้เสียมนะฮะทุกคน
ว้ายจะบอกว่าสองคนนี้เขาพบรักกันก็คือตอนที่เขาเป็น MC ทำงานให้กันนะคะ
ใช่ใช่ก็ทำให้เจอกันครับ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็พอมีทิฟฟานี่เนาะ
ใช
ใช่ใช่
่ ที่วูดแลนด์
<laughs> อ๋อเหรอที่วูดแลนด์
ถูก ที่วูด
ใช่งาน
อ๋อที่วูด
แลนด์ที่วูดแลนด์เจอกันครั้งแรกนะที่วูดแลนด์
ที่วูดแลนด์ นี่เห็นไหมปอเปียะจำได้เออนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่อ่านพี่จ๋
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัส
ค่ะขอบคุณ
า
ดี
ค่ะ
ค่
ครับสวัสดีครับ
นี่พูดจริงนะว่าทำไมไปทำอะไรมาสวยขึ้นอ่ะ
ะ ว้ายตายแล้ว คุณร้องยังไงคะลูก
สวัสดีค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกับ ปีนี้มี31หมายเลขค่ะ
เอางี้ถามความรู้สึกตอนแรกที่เรารู้ว่าคนที่ได้รองหนึ่งรองสองอะสามารถกลับมาประกวดได้รู้สึกยังไงก่อน
นั่งดูไลฟ์สดวันนั้นอึ้งอึ้งสักพักหนึ่งแล้วก็ พี่เก๋ก็ทักมาอ่ะยังไง
ยังไงก็คือเอากันไหม
<laughs> อ่ะยังไงเอออ่ะยังไงก็โทรไปเลยแบบว่าพี่เลี้ยงหนูก็ถามว่าเขาถามตัวหนูเองเลยค่ะว่าหนูว่าอยากลงไหม
อ่า
หนูก็บอกไปว่าอยากลงค่ะอยากทำแบบตามเป้าหมายที่เราแบบว่าวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อยากทำตามเป้าหมายหรือว่าอยากได้เงินรางวัลคะลูก
เงินรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งถามพี่เก๋ได้เลยค่ะแบบตอนนี้คือแบบ
ให้ลูกสาวแบบได้ทำตามความฝันจริงๆ
ใช่ใช่
อยากให้ลูกสาวทำตามความฝันหรือว่าผู้จัดการอยากได้รถคะ
อยากได้รถด้วยค่ะ
เงินรางวัลมันก็เป็น
เงินรางวัลมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆอยากให้มันทำมันได้กลับมาทำมันก็ดีใจมากเลยแล้วต้องทำให้ได้นะคะฝากเชียร์ด้วยนะคะคุณแม่บอก
แต่
ได้เลย ถ้าเกิดว่าเห็นปอเปี๊ยะแบบว่า recap หรือ react แบบว่าอวยน้องขั้นสุดก็ไม่ต้องสืบนะคะ เพราะว่าเขาเซ็นให้ปอเปี๊ยะเรียบร้อยแล้ว
เงินเลย
เราเล่นไม่มีนะคะเราเล่น เรามีตำแหน่งรองหนึ่งช่วงท้ายเนี่ยกดดันไหม เหมือนขี่หลังเสืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่มี ขี่หลังเสืออาจจะได้ขี่ต่อไปหรือว่าตกหลังเสือ
ว้ายแต่อย่าเอาตรงนี้มากดดันนะลูก
ใช่อย่าเอาตรงนี้มากดดันค่ะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ เราเก็บตัวในแต่ละวันเราประกวดในแต่ละวันเนี่ยเราจะไม่
เราจะไม่สดใส
ใช่เราจะไม่สดใสแต่ละวันคือทำทุกวันเหมือนเรากลับมาประกวดใหม่อีกครั้ง
ตอนนี้ก็คือมดไต่น้องอยู่
หวานป๊อปหวานมาก
<laughs> มดไต่ยุงตอมแล้วนะฮะอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหม
ก็ยังไงก็ฝากติดตามร็อกสำหรับการประกวดในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสาวงามอีก31คนนะคะ ยังไงก็ฝากทั้งตัวร็อกแล้วก็ช่อง PP Creative ด้วยนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ อาจจะได้พาไปดู lookbook หรือว่าอะไรต่างๆ
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมคะ
สดอะไรอย่างงี้
commit แล้วนะคะ commit แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วอยากรู้ว่าทีมเนี้ยยังเหมือนเดิมไหมพี่โจทำชุดพี่ป้อมฟาดหน้า
รอลุ้นปีอันเนี้ยมีแซ่บแน่นอนว่าจะเป็นพี่โจ้หรือจะเป็นแบรนด์ไหนที่แบบ เอาเป็นว่าต้องเด็ดบอกเลยว่าเด็ด
อาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบว่า
ที่แบบว่าที่กำลังแบบ ไม่รู้สิแต่ว่าเด็ด คุณปอเปียต้องกรี๊ด
ทีมนี้ก็คือจะส่งอีกแล้วนะคะ
ไม่มีวันหยุดวันหย่อนครับตอนนี้
ไหนบอกว่าถ้าเกิดว่าอินดี้ได้แล้วจะเลิกส่ง
บอกว่าอินดี้ได้มงใหญ่วันนั้นคือบอกว่ามงใหญ่เท่านั้นถึงจะเลิกส่งนางงาม
ทิฟฟานี่ก็ส่งด้วย
ส่งมาส่งครั้งแรกครับปีนี้ทิฟฟานี่ลองดูครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ส่งใครคะ
ส่งน้องป๊อปครับ
ได้ทีมดีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม ต้องรอดูนะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ออกมาเป็นประกันตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม ศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ทุกคนจับจ้องอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
กดเต็งแบบว่าเต็งหามนะคะ ได้เข้าคนสุดท้ายเลยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ตื่นเต้น
หันมาแป๊บเดียวตอนแบบว่า 29 คนไปแล้วตอนนั้นเราสิ้นหวังยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอ
แน่นอน หนูคิดว่าหนูต้องเข้า
หนูคิดว่าเขาจัดฉากมาที่เขาให้เข้าคนสุดท้าย
หนูไม่รู้สิหนูเหมือนหนูดูละครอ่ะแม่ ดูละครว่าตอนท้ายมันต้องเป็นเราแน่เลย
ต้องเด็ดใช่ไหมคนสุดท้ายต้องเด็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แม่
เออ
ดูแบบดูละครบ่อยไปอินไป
ตัดชุดยัง
ไปวัดพรุ่งนี้ค่ะ
ว้าย น้องบาร์ตี้นะคะคุณผู้ชม
ขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมนะคะ
ขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมนะคะ